เจ้าโทน
กินไปก่อน
ตั้งชื่อให้เจ้าโทนเลย
แม่โทน
โทนเอ้ย
มาเลย
มาเดี๋ยวแม่ไปซื้อหมูให้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เมื่อวานก็ให้ตังค์ไว้อยู่เหลือร้อยห้าสิบ
อืม มาแล้วมาแล้ว
มามามาแล้วขวดอยู่ตรงนี้ด้วยสิ
พ่อ
ไหน
พ่อ
<coughs> เนี่ยเห็นไหม
หืม
ขวดอยู่ตรงเนี้ยอันตรายเลย
เหรอ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่ะมามา
ตัวแค่จุเออชื่ออะไรนะ
มาแล้ว
นี่นี่นี่โทนเจ้าโทนเจ้าโทน
ชื่ออะไรนะ โทนนะชอบอยู่ตรงไหนมากที่สุดเหรอครับ
มันชอบอยู่ไปเรื่อยเปื่อยของมันในนี้แหละลูก
แล้วตัวแค่ตัวตัวอื่นชอบอยู่ตรงไหน
เจ้าโทน
ชอบอยู่ตรงไหนที่สุดครับ
โทนมาแล้ว
มาแล้วครับ
มา
มาแล้วครับ
และขวดมาอยู่ตรงนี้ด้วย
แม่โยนใส่ปากมันเลยดิ ลองดูสิ
มานี่แล้ว
โทน
เขา
กินซะเอา
พี่โทน
ว้าย อย่าร้องดังดิ ตกใจเลย
ขวดอยู่เงี้ยไม่ได้เลยเนี่ย
แม่ชีตกใจโทรศัพท์เกือบหล่น
ไม่ให้มาตรงนี้ละขวดอยู่
โทนเอ้ยกินซะลูก
อ่ะกินซะเดี๋ยวเขาซื้อหมูมาให้ลูก
เดี๋ยวถูกวันนี้ซื้อหมูมาให้ถูกเลขหน่อยนะ
เออเดี๋ยวเขาซื้อหมูมาให้นะ ให้โชคเขาใหม่นะ
อ่าอ่าอ่ากินก่อนลูก กินก่อนลูก เจ้าโทน
ชักเคย ชักเคยนิสัยแล้ว
เหรอ
เดี๋ยวอีกหน่อยไม่มีคนถูกไอ้ยไม่มีนั่นโครงไก่ไม่กินอะอดเด้อ
แม่ชีเรียกตั้งชื่อให้เลยเจ้าโทนนะลูกนะ
นะครับ
เอาเร็วกินลูกกิน
เบ
เขาขอ
ไหนแก
โทนอายุกี่ขวบครับ
ขอขอถ่ายรูปลูก
มาแล้ว
เขาขอลูก
อ่ะแม่ลองโยนที่อ่ะแม่ลองโยนอีกทีดิอ่ะ
คาปากอยู่
ลงทีลงที
เอาคาปากอยู่ไม่ไม่เคี้ยวอ่ะ
ไม่ใช่งับไม้ไปละเนี่ย
ม่อนมานี่ก่อน
หนูขอดูก่อน
มานี่มานี่
อ่ะอ่ะเท่านี้ก่อน.